ดีจ้า มาจากไอ้กินไก่จับกันเลย
กินก๋วยจั๊บแซ่บๆน้ำช่อง ช่องไหน
ช่าง ค่ะช่าง แม่
สาวอะไร
สาปา
โอ้ย เอาสิไปใส่
ไปไม่เด็ก
มาจ้ะพี่น้องจ้ะมาจะจวดจ้ะอุ้ย เส้นก๋วยจั๊บเบิ้งฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะสิกินได้บ่เนี่ย ขออนุญาตคำแรกแหกหมาน
พี่เอเซดูค่ะหนูจะกินให้ดู
มาพี่น้อง แสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา
ดูพี่เอซีค่ะหนูจะกินให้ดู
อืม
อืม
ขนาดสาวปลา ยังคง กินแบบเป็นตุ่นด้วยจ้ะ <laughs> เนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ
ดูสิคะพี่พี่ใครอยากได้ให้น้อง ให้น้องขับบาน ไปนะคะบ๊ายบาย
ปากไว้แบบว่าเราจะ อ้า ยังห่อนห่อนอีหลีพี่น้อง ห่อนแบบ อืม ว้าว มันนี่แบบเผ็ดแบบจวดอีหลี กินบ่ปากบ่เว้า มันยังพี่น้องฮ้อน อืม อืม
นี่มาปากหอนจ้ะ
ฮ้อน
อืม อร่อยนะ ทำมันถือว่า น่ารู้จะกินเนื้อไหม
หืม
จะกินเนื้อมันหนูไหม
ไม่กินหรอกค่ะ
พี่เอซีไม่ไม่ไม่กินค่ะหนูดูเล็บดีดู
ก็ขยับมาฝั่งนี้ค่ะให้พี่ เอฟ ซี ดูอืม
พี่เอซีหนูจะกินให้ดูค่ะ
ถ่ายของเจ้าของบ่พออ้ออ่อนอัวหมู่
พี่พี่เอซีขายเห็นหนูกระโดดน้ำสันๆนะคะ
อู้จวดจวดฮ้อนฮ้อนเผ็ดเผ็ดซะล่ะ
เรามาทำรีวิวขนมเมืองค่ะ กินอะไร มันเป็นกระดูก
มันเป็นกระดูกลูกว่ะ เห็นปะ ก็เลยกินบ่ได้เลยติลูก
แม่น้ำติดอ่อนก็ แม่ไปหาหมอด้วย ไม่พ่อพ่ออะไรเหรอ
หืม
เฮ้ยพี่เอฟซีดูค่ะหนูกินให้ดู อืม
แซ่บ โอ้ย มาเผ็ดน้ำหลังพี่น้อง อืม เออจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บอีก อ้าว บ่ได้กินโดนครับต้มก๋วยจั๊บ มามื้อนี้จัดหนักจัดเต็มเลยจ้ะสมอยากอีหลีจ้ะเอ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเมนูมื้อนี้ก็แซ่บไปยังหมดกินดิน ย่านนะจ๊ะตอนนี้มันคือว่ากินน้ำไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า